ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือโรคสมองเสื่อมมีสัญญาณบางอย่างที่สามารถสังเกตได้โดยเฉพาะการเดินนะครับ การเคลื่อนไหวผิดปกติ อะไรพวกนี้ จากความจำสู่อาการเดินช้าเมื่อการเคลื่อนไหวผิดปกติเป็นสัญญาณของสมองเสื่อมที่ไม่ควรมองข้าม อาการสมองเสื่อมหรือว่า dementia เป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อสมองทำให้การเสื่อมถอยในด้านการทำงานของสมอง ซึ่งมีผลกระทบต่อความจำการคิด การพูดและทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามสัญญาณโรคนี้อาจจะไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียความจำหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากปกติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยด้วย ซึ่งอาจจะพบสัญญาณที่น้อยคนมักจะรู้ว่าสามารถสังเกตได้ ตามการใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเมื่อผู้ป่วยขึ้นบันได การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติขณะขึ้นบันได อาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวซึ่งอาจสังเกตเห็นได้เมื่อผู้ป่วยใช้บันได โดยหลายคนมักเข้าใจว่าอาการสูญเสียความจำและสมองเสื่อมคือสิ่งเดียวกัน แต่ความจริงแล้วมีอาการอื่นๆที่ต้องระวัง ที่พบบ่อยในผู้ป่วยสมองเสื่อมคือความยากลำบากในการเดินขึ้นบันได ซึ่งอาจ เกิดจากการที่ป่วยไม่สามารถยกขา ได้ตามปกติหรืออาจเสี่ยงต่อการหกล้มได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นผู้ป่วยอาจจะมีการเดินช้า ลากเท้าแทนการยกขา ซึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งที่ควรระวัง หากพบผู้ป่วยที่มีปัญหาการเดินขึ้นบันได ควรพาไปพบแพทย์เพื่อประเมินอาการ หากเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่เช่าควรพูดคุยกับเจ้าของบ้านหรือนาย นายหน้าถึงการปรับปรุงความปลอดภัยในในบ้านด้วย เปลี่ยนพรมหรือวัสดุปูพื้นที่ชำรุด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม้ค้ำบันไดมีความแข็งแรง ใช้สีหรือการติดตั้งขอบบันไดเพื่อทำให้แต่ละขั้นบันไดเห็นได้ชัดเจน ติดตั้งราวจับทั้งสองข้างของบันไดเพื่อช่วยให้เดินขึ้นบันไดได้อย่างปลอดภัย รักษาบันไดให้สะอาดและปลอดภัยจากสิ่งกีดขวาง การทำกิจกรรมเสริมสร้างความแข็งแรงและการทรงตัว เช่นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และการทรงตัวสัปดาห์ละสองครั้งก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้มได้ สัญญาณอื่นๆที่ควรระวังสำหรับอาการสมองเสื่อมที่ผู้ป่วยพบได้ยังมีอีกหลายประการ เช่นความจำที่เสื่อมถอยการคิดและการตัดสินใจที่ช้า การใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องหรือมีปัญหาในการพูด การเข้าใจสิ่งต่างๆได้ยาก การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และพฤติกรรมอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องกันหมดกับสมองเสื่อม การสูญเสียความสนใจในกิจกรรมที่เคยทำและความยากลำบากในการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม เพื่อนฝูงอะไรพวกนี้ หรือสูญเสียความสนใจในความสัมพันธ์ด้วย ดังนั้น หากเราหรือคนใกล้ชิดมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ด่วน เพื่อขอคำแนะนำและตรวจสอบอาการ นะครับว่ามีสมองเสื่อมจริงไหม นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ